เราก็จะนำหมูลงเครื่องเลยนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ เราจะตีหมูบดของเราเนี่ยให้เนียนเลยนะฮะ พอเรานวดมาสักพักนะครับเราก็จะมาลงแบบเกลือนะครับลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาลงเป็นผงปรุงรสนะครับลงไป แล้วก็จะมานวดซ้ำเลยนะครับ พอเรานวดเกลือมานะฮะสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะมาลงเป็น น้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ชุดสามเกลือนะครับ แล้วก็จะมานวดซ้ำเลยนะครับ ให้มีความแบบเนียนๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการเติมน้ำแข็งลงไปนะครับก็คือเป็นน้ำแข็งเกล็ดก็ได้หรือจะเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งโม่หรือว่าน้ำแข็งบดนี่นะครับครึ่งถ้วยซุป นี่นะครับแล้วก็นวดซ้ำนะครับ ให้น้ำแข็งละลายให้หมดนะครับ หลังจากนวดน้ำแข็งมานะครับจนละลายหมดแล้วนะฮะเราจะมาเติมเป็น น้ำมันงานะครับให้หอมขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับกับ สูตร ครึ่งกิโลนะฮะลงไปเลยครับแป้งมัน จะเป็นแป้งมันไทยก็ได้แป้งมันฮ่องกงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแป้งฮะเก๋านะครับหรือว่าแป้งตังมินนะฮะท่านผู้ชมลงไปครับ แล้วก็ปั่นซ้ำจากเบอร์ต่ำไปก่อนนะครับ ก็จะขาวๆฟูๆอย่างนี้นะครับ ดูผิวของ ตัวหมูเด้งแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม สีสันก็จะออกประมาณนี้นะครับ ใช้ได้กับแบบทั้งแบบจะเป็นโจ๊กก็ได้ต้มจืดก็ได้นะฮะเป็นข้าวต้มก็ได้ใช้กับแบบอีกหลายเมนูได้เลยนะครับกับสูตรนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ